นักเรียนเขียนหัวข้อด้านบน ก่อนว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ค่ะก่อนที่เราจะไปแผนที่เรามาดูเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ก่อน เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ทำไมเขาถึงใช้คำว่าเครื่องมือเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์เอง เขียนความหมายไปด้วยก็ได้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ตัวมนุษย์เอง เช่นอะไรบ้าง แผนที่ เช่นแผนที่ เช่นเข็มทิศ ลูกโลก มีอะไรอีก เครื่องมือเทคโนโลยี เทคโนโลยีก็แตกออกเป็น G I S G P S ใช้เทคโนโลยี มีเพิ่มอีก2ชนิดก็คือภาพถ่าย ภาพถ่าย ภาพถ่ายแบ่งออกเป็นภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียม คุณครูมีตัวอย่างให้ดู เอานี้ก็ได้จ้ะ ภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายจากดาวเทียมนักเรียนคิดว่า ภาพนี้ ภาพไหนคือภาพถ่ายทางอากาศ ภาพไหนคือภาพถ่ายจากดาวเทียม ข้างบนคืออะไร ทำไมถึงเป็นดาวเทียม อ้าวแล้วทางอากาศไม่อยู่สูงเหรอ มันยังอยู่ในโลกอันนี้อยู่นอกโลกเลย งั้นนักเรียนต้องรู้สิว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมเขาถ่ายมาจากไหน จากดาวเทียมใช่ไหมส่องมายังโลกเห็นสีขาวๆนี่คืออะไรสีขาวๆนี้ ก้อนเมฆ แล้วภาพถ่ายจากดาวเทียมล่ะสมัยก่อนมันมีสองยุค สมัยก่อนเขาถ่ายจากอะไรลงมา เฮ้ยตอนนี้มันโดรนอะตอนก่อนยังไม่มีโดรน จากอะไรเครื่องบิน โดยทหารจะขี่ ขึ้นไปบริเวณที่เขาต้องการจะถ่ายรูป ขึ้นไปคนก็ส่องกล้องลงมาถ่าย เก็บลักษณะของภูมิประเทศเพื่ออะไร นักเรียนทราบไหมว่าเราถ่ายภาพไปเพื่ออะไร เก็บไว้ระยะเวลาผ่านไป100 ปีกลับมาดูภาพเดิมกับภาพปัจจุบันเพื่อเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่นั้นๆ เมื่อก่อนอาจจะถ่ายไปแม่น้ำลักษณะของแม่น้ำเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้คดโค้งคดโค้งไปมาอีก100 ปีผ่านไปแม่น้ำเป็นแบบนี้แล้ว เอามาเปรียบเทียบกัน นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะพื้นที่ ลักษณะของภูมิศาสตร์เปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรทำไมแม่น้ำจากโค้งมาเป็นตรง เกิดจากอะไร น้ำไหลผ่านทุกวันทุกวันพื้นดินตรงบริเวณริมน้ำนี่เป็นยังไง ชุ่มไปด้วยน้ำใช่ไหมใครจะทนไหวดินก็ทนไม่ไหวละละลายไปกับน้ำ มากับสายน้ำทุกวันทุกวันทุกวันกลายเป็น แม่น้ำ ตรงเลย นี่คือลักษณะของภาพถ่ายที่เขาต้องถ่ายภาพเอาไว้ต่อไปเรามาดูแผนที่เหมือนกันเลย ความหมายคล้ายกันเลย คือเรามีแผนที่ไว้ทำอะไร ไว้ดูใช่ไหมเพื่อเปรียบเทียบว่าแผนที่จาก100 ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างพื้นที่ตรงไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างบางพื้นที่ ยังไม่มีพื้นดินเลยผ่านมา100 ปีมีหมู่บ้านขึ้นมาแล้ว เกิดจากอะไร ตอนแรกยังไม่มีพื้นดินเลยอยู่ๆก็มีหมู่บ้านตั้งขึ้นมา มีพื้นดินขึ้นมา อาจจะเกิดจาก เปลือกโลกขยายตัวเปลือกโลกบีบตัวบางที่อาจจะมีภูเขาเพิ่มขึ้นมา ในระยะเวลา อันยาวนานซึ่งเราอาจจะไม่ได้สังเกต แผนที่นี้แหละจะเป็นตัว วัดว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เรามาดูว่า ถ้าเราจะทำแผนที่สักหนึ่ง พื้นที่ จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นักเรียนเขียนไปเลยค่ะองค์ประกอบของแผนที่ ที่จำเป็นต้องมีเลย องค์ประกอบของแผนที่นะคะเขียนไป ไม่ต้องค่ะ เขียนว่าองค์ประกอบของแผนที่อันดับหนึ่งคือ ชื่อแผนที่ต้องเขียนไว้เดี๋ยวคนมาอ่าน สิ่งที่เราวาดเดี๋ยวไม่รู้ว่าแผนที่นี้มันของอะไรวะเนี่ยบอกแผนที่ของโรงเรียนโอ้โหวาดออกมาไม่เป็นเลยไม่เหมือนอย่างเงี้ย ชื่อแผนที่เอาไว้บอกพื้นที่เอาไว้บอกข้อมูล มาตราส่วนต้องมีกำกับไว้ ในแผนที่เสมอ มาตราส่วน สิ่งที่นิยมใช้มากที่สุดคือ1 ต่อ 50,000ใช่ไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่ในระดับ กลางๆถ้า1 ต่อ 50,000กับ1 ต่อ 25,000นักเรียนคิดว่าแผนที่อันไหนมีรายละเอียดมากกว่ากัน 25,000เพราะอะไร วงรูปมันแคบกว่าทำให้เราเห็นรายละเอียดเยอะอย่างเช่นจะวาดตึกเราก็จะเห็นสีหลังคาหรือรายละเอียดของหน้าต่างชัดกว่า 50,000 50,000ก็ต้องซูมออกใช่ไหมก็จะเห็นอาคารเยอะกว่าแต่อาจจะไม่เห็นรายละเอียด ของตึก ต่อไปทิศต้องกำหนดทิศเสมอ ส่วนใหญ่หรือ ทุกแผนที่เลยแหละจะบอกทิศอะไรไว้ให้เรา ทิศเหนือ บอกทิศแล้วขอบระวางมีเอาไว้ทำอะไร กำหนดขอบเขตถูกต้องเลยถ้าเราเหมือนเราวาดรูปเราไม่ตีกรอบเราวาดเลยออกมานอกกระดาษเราเลย เพราะเราไม่มีสิ่งที่กำหนดเอาไว้ว่าเราต้องการจะวาดรูปแค่โรงเรียนตากพิทยาคมถ้าเราไม่มีกำหนดขอบเขตไว้เราอาจจะไปวาดข้างเคียงด้วยตีวงกว้างไปเลยถึงนู่น โรงเรียนอนุบาลตากเลย ไม่ได้กำหนดเอาไว้ ขอบระวางกำหนดขอบเขตเนาะแล้วก็อะไรคำอธิบายสัญลักษณ์เพื่ออะไร เพื่อคนที่มาอ่านจะได้เข้าใจตรงกันกับเราหรือทุกคนที่มาอ่านเข้าใจตรงกันว่าเราต้องการจะสื่อสิ่งนี้เป็นอะไร อย่างเช่นสี เขาบอกสีเห็นไหมสี ม่วงๆนี่แสดงว่าอะไร สูงมากๆแล้วสีฟ้าอ่อนๆล่ะ เป็นน้ำในระดับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินล่ะไม่มีในนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่แต่เราบอก รู้ได้ไงว่าเป็นน้ำลึกสีน้ำเงินเพราะอะไร สีมันเข้มอิงตามธรรมชาติทำไมถึงบอกสีเขียวเป็นป่าสีเอาสีม่วงเป็นป่าได้ไหม เราอิงตามธรรมชาตินะคะ พื้นดินเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ จำลองเป็นสีน้ำตาลเพราะว่ามันอิงจากธรรมชาตินั่นเอง ต่อไป เส้นโครงแผนที่ เป็นเส้น เนี่ยจะเห็นเป็น ตรงขึ้นตรงไปนอน แต่ในโลกความเป็นจริงมันมองไม่เห็นด้วยตาแต่เป็นเส้นที่สมมุติขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อหาพิกัดต่างๆที่อยู่บนพื้นโลก เส้นสองเส้น นอนกับตั้ง ต้องการหาพิกัดประเทศไทย กำหนดเลยสมมุติว่าเส้นตรงนี้จะ ตัดกันตรงนี้ตัดกันตรงนี้ตัดกันตรงตัดกัน เขาก็จะหาที่7องศา15ลิบดาฟิลิปดาต่างๆเจอแล้วประเทศไทยอยู่ตรงนี้ของโลกนั่นเองเพื่อหาพิกัดแต่ในความเป็นจริงเส้นนี้เราจะมองไม่เห็นด้วยตาเราสมมุติขึ้นมา ต่อไปพิกัดภูมิศาสตร์อันนี้เลยละจิจูดลองจิจูด คือเส้นที่ตัดกัน เส้นที่ตัดกันเพื่อหาตัวเลขหาสถานที่ที่เราต้องการ ต่อไปสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ถ้าครูว่าสัญลักษณ์แบบนี้ คืออะไร ถนนรู้ได้ไงว่าเป็นถนน มันเหมือนของจริงไหม จำลองมาจากของจริงแล้วแบบนี้ล่ะ โรงพยาบาลและแบบนี้ล่ะ คืออะไร ธงชาติคือสัญลักษณ์ของโรงเรียน ดูให้เป็นธงชาตินะ เรารู้แล้วสัญลักษณ์คือ สิ่งที่แทนสิ่งต่างๆสถานที่โดยถ้าบางแผนที่ก็จะ ทำรูปเล็กๆแล้วก็บอกว่าโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนบอกไว้ข้างๆเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน นักเรียนพอรู้และองค์ประกอบของแผนที่มีทั้งหมดกี่อย่างที่จำเป็นนักเรียนลองนับซิมีกี่ข้อ มี8ข้อ รู้ความหมายของสิ่งต่างๆแล้วใช่ไหม มาดูแผนที่มีด้วยกัน3ชนิดเขียนไปค่ะแผนที่มี3ชนิดค่ะ ชนิดแรกแผนที่ภูมิประเทศ พี่เตยครับเปิดในไลน์ให้หน่อยค่ะมันจะมีรูปแผนที่ภูมิประเทศในไลน์ อันบนจ้ะ ไปอีกนะนี่ค่ะอันนี้ค่ะ 2แผนที่เฉพาะเรื่อง และ3แผนที่เล่ม มาดูซิแผนที่ภูมิประเทศหน้าตาเป็นยังไงบอกได้ไหม เป็นประเทศเลยประเทศเรามันรูปลักษณะเป็นยังไง เรียกว่าอะไร รูป ขวานใช่ไหมเป็นรูปขวานภูมิประเทศบอกสิ่งต่างๆลักษณะของสีอย่างเช่นนี่เห็นไหมข้างบนทำไมนักเรียนคิดว่าทางเหนืออยู่ไหน บนสุดสีน้ำตาลเยอะๆฝั่งนู้นภาคอะไร ภาคอะไรคะ ภาคเหนือภาคเหนือแสดงว่าภาคเหนือเป็นยังไง เป็นภูเขาเยอะเห็นไหมมีสีน้ำตาลเข้มๆเยอะเลย แล้วนี่ล่ะฝั่งนี้ภาคอะไรนะฝั่งนี้ อีสานก็จบเลยอีสาน <laughs> อีสานเป็นยังไงมีแต่ค่อนข้างจะเหลืองอ่อนๆแล้วก็ขาวด้วยซ้ำเลย เพราะอะไร เป็นพื้นที่ราบ ไม่ค่อยจะมี ป่าไม้เท่าไหร่ ลักษณะบอกเห็นไหมแผนที่ภูมิประเทศบอกลักษณะต่างๆ ภายในประเทศทุกภาคเลย ต่อไปแผนที่เฉพาะเรื่องก็คือแผนที่ที่เราต้องการจะรู้เรื่องอะไรอย่างเช่น ที่เราทำกันไปตอนเข้าค่ายแผนที่โรงเรียนตากพิทยาคมนั่นคือเรื่องเฉพาะเราต้องการจะวัดแค่สวนหย่อมตรงหน้าห้องกาญจนาเฉพาะเรื่องเดียวเท่านั้นไม่ต้องเอาทั้งโรงเรียนเอาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง อันนี้เข้าใจเนาะ ต่อไปแผนที่เป็นเล่ม เป็นเล่มเลยเป็นหนังสือหนึ่งเล่มมาเลย ในนั้นมีรายละเอียดทั้งหมดสมมุติว่านักเรียนต้องการจะไปเที่ยวประเทศ สักประเทศหนึ่ง ประเทศอินเดีย ซื้อหนังสือแผนที่มาศึกษาข้อมูลในนั้นจะมีรายละเอียดของแผนที่ลักษณะภูมิอากาศวัฒนธรรมการแต่งตัวอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการศึกษาหรือไม่แม้กระทั่งตรงนี้ลักษณะของหินลักษณะของดินต่างๆเป็นแผนที่ที่ละเอียดที่สุด มีรายละเอียดเยอะ เป็นถึงทำเป็นเล่ม มีทั้งหมด3อย่าง นักเรียน ต่อไปบอกประโยชน์ของแผนที่ซิเอาไว้ทำอะไรบ้าง ดูอย่างเดียวเลยเหรอ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เขาบอกว่านำไปใช้เป็นข้อมูล จัดกิจกรรมทางการเมือง เกี่ยวอะไรกับการเมือง เกี่ยวอะไรกับการเมืองเนี่ยแผนที่ ใครจะหาเสียงอะ นักการเมืองจะหาเสียงเราต้องรู้พื้นที่เฮ้ยพื้นที่นี้ควรพัฒนาอะไรออกนโยบายมาจูงใจอย่างเช่น มันไม่ได้ มันไม่ขึ้นอะ เหรอ อ๋อ หนึ่งใช้ในการ จัดกิจกรรมทางการเมือง สองเป็นพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม พัฒนายังไง เอาแผนที่มาดูซิ หมู่บ้านไหน ยัง เป็นพื้นที่ราบสูง การเกษตรยังไม่ดีพอ หรืออาจจะเป็นลักษณะของดินที่ยังสามารถเพาะปลูกไม่ได้ เอามาพัฒนา เอามาดูเปรียบเทียบ บางที่อาจจะยังไม่มีน้ำในการทำการเกษตร สร้างเขื่อนต่างๆ นำแผนที่มากางดู เพื่อการพัฒนาประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจ อันที่สาม นำไปใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว อันนี้เข้าใจไหมส่งเสริมการท่องเที่ยว นักเรียนรู้จัก ทุ่งดอกบัวตองไหม ไม่รู้จัก search อินเทอร์เน็ตให้หน่อยได้ไหมคะ เข้าอินเทอร์เน็ตให้หน่อยได้ไหม โอ้ยตายแล้ว รับเลยแล้วบอกว่าเป็นตำรวจ ทุ่งดอกบัวตอง ดูที่รูปสิคะ ลักษณะของ ทุ่งดอกบัวตองเป็นแบบไหน เป็นภูเขา เป็นสีอะไร เป็นสีเหลือง สีเหลือง เป็นภูเขาอยู่จังหวัดอะไร แม่ฮ่องสอน ถ้าเรา ถูก ไม่ใช่ <laughs> ส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุ่งดอกบัวตองอยู่ในที่ไกลมาก ถ้าเราไม่รู้ไม่มีแผนที่บอก ไปไม่เจอแน่นอน ใช่ ทั้งภูเขาเป็นสีเหลือง ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยว มีประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนเท่านั้นในการที่จะเห็น ทุ่งภูเขาเป็นสีเหลือง ต่อไปอันที่สี่ ไปใช้เป็นข้อมูลในการสาธารณูปโภค น้ำไฟ สาธารณูปโภค ยังไงวะ เอาไว้ดูชีวิตการเป็นอยู่ของแต่ละชุมชนแต่ละภูมิภาค ปัจจัยต่างๆที่ ควรได้รับน้ำไฟเข้าถึงหรือยัง ลักษณะการ กินเป็นอยู่อาชีพต่างๆที่เหมาะกับพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ควรจะประกอบอาชีพอะไรดี 5 ประโยชน์ในกิจการทหาร ใช้ในการทหาร ทหารเอาใช้ไปทำอะไรเนี่ย แผนที่อ่ะ ดูตำแหน่งหาพิกัด ป้องกันผู้ลักลอบเข้าประเทศ หรือ นำสิ่งต่างๆที่ ไม่พึงประสงค์ หาจุดหาพิกัด หาข้อ บกพร่องของแต่ละเขตชายแดน ต่อไปอันที่6ให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับพื้นผิวโลก อันนี้บอกไปแล้วตั้งแต่แรกเลย ทราบข้อมูลว่าพื้นผิวโลกตอนนี้ยังเป็นแบบนี้ ถ้าพัฒนาไปอีก หรือระยะเวลาผ่านไปอีก100 ปี พื้นผิวโลกอาจจะเปลี่ยนไป เขาบอกว่า เมื่อก่อนโลกเรา ไม่ได้อยู่แยกกันแบบนี้นะคะ ทุกพื้นดินแผนที่ติดกันหมดเลย ไม่ได้ขยายออกเป็นทวีปต่างๆแบบนี้ ทุกอย่างพื้นที่ทุกแผนที่ติดกันเป็นแผ่นเดียวกัน เมื่อระยะเวลาผ่านไป มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็แบ่งเป็นทวีปนู้นทวีปนี้ ต่อไปอันสุดท้ายแล้ว ใช้ในการศึกษาธรณีวิทยา ด้านการประมงน้ำป่าไม้สิ่งแวดล้อม 7 ใช้ในการศึกษา น้ำป่าไม้ น้ำป่าไม้แล้วก็อะไรนะ การประมง สิ่งแวดล้อมมาสุดท้าย เพิ่มไปหน่อยและสิ่งแวดล้อม ประโยชน์7ข้อ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จ้ะ ชั่วโมงหน้า อันนี้จบแค่นี้ก่อนนะ ประโยชน์ของแผนที่ชั่วโมงหน้าเราจะเข้าเรื่อง เข้าสู่การคำนวณ หาพื้นที่ของแผนที่กับพื้นที่จริง โดยมีสูตรต่างๆ อันนี้ให้ดูก่อน ชั่วโมงหน้าเรามาเริ่มในการคำนวณกัน โอเคเนาะวันนี้